สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่องความสามารถในการเป็นผู้นำตอนเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกคน ทุกท่านครับ การเป็นผู้นำนั้น ศิลปะในการทำความเข้าอกเข้าใจผู้คนในสังคมถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เราทุกคนคงเคยมีความรู้สึกว่า ขณะที่อารมณ์แจ่มใสจะสามารถทำงานด้วยความสุขมีความเชื่อมั่นไม่เบื่อหน่ายงานยุ่งก็จะเป็นงานง่าย ปัญหาก็แก้ตกไปได้ในพริบตา แต่ในขณะเดียวกันครับถ้าอารมณ์ขุ่นมัวก็จะมีแต่ความทุกข์เราก็จะคิดแต่เรื่องจุกจิกไร้สาระ คิดแต่ว่าตัวเองไร้ความสามารถและรู้สึกว่าใครๆก็กำลังจะวิพากษ์วิจารณ์เรามั้งหัวเราะเยาะเรามั้งนะครับ งานเล็กๆก็กลายเป็นงานใหญ่ขึ้นมาทันที สิ่งเหล่านี้แหละครับเขาเรียกว่าผลแห่งอารมณ์ของคนทำงานดังนั้น การเข้าใจ อารมณ์ความรู้สึกของผู้คนจึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้นำต้องเรียนรู้ คนทำงานทุกๆคนครับเมื่อตกอยู่ในภาวะจิตใจที่มีความกลัดกลุ้มวิตกกังวลกลัวจะถูกไล่ออกถูกลงโทษหรือมีปัญหาในครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดความรู้สึกโกรธแค้นเครียดแค้นชิงชังไม่พอใจต่อต้านก็จะเริ่มเป็นปฏิปักษ์ต่อผู้นำผู้บริหารของเขาครับ นอกจากประสิทธิภาพในการทำงานปฏิบัติงานจะลดลงแล้วยังมีปฏิกิริยาอื่นๆซึ่งจะนำมาซึ่งความเสียหายอีกด้วย ดังนั้นผู้นำที่ดีจึงควรจะรักษาอารมณ์อันเยือกเย็นของตนเสมอต้นเสมอปลายนะครับไม่ว่าจะกับตัวเราเองรวมถึงปฏิบัติต่อผู้อื่น ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือภาวะคับขันอย่างไรก็ตาม ผู้นำต้องมีวิธีการที่จะกำจัดความรู้สึกวิตกกังวลและหลีกเลี่ยงวิธีการใดๆที่อาจทำให้ผู้ปฏิบัติงานให้กับเรานั้นรู้สึกว่าถูกปลักปรำ เกิดความรู้สึกโกรธแค้น การใช้ถ้อยคำหยาบคายเสียดสีถากถางประชดประชันมาสร้างความอับอายให้แก่ผู้ร่วมงานถือเป็นสิ่งที่ต้องยกเว้นไม่กระทำเด็ดขาดเลยครับ เมื่อเรานะครับได้ปฏิบัติตนได้ดังนี้แล้วเพื่อนร่วมงานของเราในทุกระดับก็จะเกิดความรู้สึกสบายใจ ก็ทำงานด้วยความสุขใจเกิดความกระตือรือร้นไม่ว่าจะเป็นในสภาวะคับขันไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เขาเหล่านั้นจะยืนเคียงข้างเราแล้วร่วมกันเอาชนะอุปสรรคในการทำงานไปได้อย่างราบรื่นดังนั้นครับหนึ่งในความสามารถที่สำคัญของการเป็นผู้นำนั่นคือเข้าใจอารมณ์ของผู้คน วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ